สวัสดีครับผม สวัสดี ในช่วงสงครามนะครับ ก็ พามาดู รถแห่ MT PLUS ครับ 12 ล้อว่าถึงไหนกันแล้ว ตอนนี้ก็ ยังอยู่ใน ช่วงทำลายโป่งเหมือนเดิมครับผม ก็นานแล้ว 20 กว่าวันแล้วครับผม ถือว่าทำค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าลายค่อนข้างเยอะมีรอย สักเยอะ ช่างอยู่หลักๆก็ประมาณ 3 คนครับ ช่วยกัน ทั้งต้อม ทั้งแจ็ค แล้วก็ช่างตาลครับผม ลายโป่งก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ในช่วงสงครามก็ยังทำต่อครับ บ้านอยู่ห่างจากชายแดน จุดรบกันประมาณ 20 เกือบ 30 กิโล ตอนนี้ก็เกือบเรียบร้อยแล้วครับ เกือบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ชุดสไลด์ก็ รอของครับ ของไม่มาส่งครับ ของค้างอยู่ที่โคราชก็ ยังไม่ได้มาต่อก็ ทำลายโป่งไปก่อนครับผม ข้างหลังก็ยังครับข้างหลังยังผมยังไม่ได้วาดลายเลย เดี๋ยววาดลายเสร็จแล้วก็จะเอามาติด ใช้เลเซอร์ครับตอนนี้ อีกนิดหน่อยครับสำหรับลายโป่ง อีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วครับ เอาให้ทันงาน เอาให้ทันช่วงปีใหม่ครับผม เพราะว่าจะได้ไปทำสีต่อ ตอนนี้คิวว่างนะครับผมใคร ที่จะทำรถแห่ก็สอบถามได้ครับ เน้นรถใหญ่ก่อนนะครับถ้ารถเล็กเรา ทำแล้วมัน ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่า <laughs> พามาดูตู้ลำโพงด้วย ครับตู้18นิ้วนะครับผม อันนี้ ต้องทำอยู่52ใบเพิ่งได้1 2 3 4 5 6ใบ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ เป็นตู้18นิ้วเทอร์โบนะครับ8นิ้วเทอร์โบ ก็ใครสนใจก็สั่งมาได้ครับผมทำให้เรื่อยๆครับ อาจจะไม่เร็วเท่า ที่เขารับทำตู้แบบ จริงจังนี่ทำไปเรื่อยๆครับ พอว่างเราก็ทำ นะครับไม้อันนี้30แผ่นครับ แล้วก็โน่นอยู่ทางโน้นอีก50แผ่น สั่งมาแล้ว เดี๋ยวรอตัดแล้วก็ประกอบครับผม ใช้ CNC ตัดนะครับ ข้างในเราดามให้เยอะมากครับ เพื่อไม่ให้ตู้สั่น นี่ดูข้างในครับผม ดามค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ฝาหลังก็เป็นดาม2ชั้น ดูตัวอย่างก็จะเป็นไม้2ชั้นแบบนี้ครับ แข็งแรงไม่มีสั่นนะครับ เป็นไม้ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง แล้วจะมีตัวดามอีกนี่ มีดาม1ชั้น ทีนี้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ฝาหลังอีกชั้นหนึ่งฝาหลังแล้วก็ ข้างในแล้วก็ดามอีก ฝาหลัง3ชั้นเลย มาติดข้างหน้าครับ ตัดเลเซอร์มาให้ติดสวยๆเลยครับผม